เคยได้ยินไหมคะว่าการแขวนรูปเด็ก หนึ่งร้อย คนแบบนี้จะทำให้คุณท้อง จริงๆ แล้วตามหลักการก็คือมันน่าจะเกิดจากการที่คุณมี inspiration ที่อยากจะมีลูกกลับมาดูแลตัวเอง ส่งเสริมเรื่องของอาหารไลฟ์สไตล์ วิตามิน สมดุลฮอร์โมน นั่นแหละค่ะที่จะทำให้คุณตั้งท้องอย่างเป็นธรรมชาติได้ค่ะ ในฐานะหมอชะลอวัยค่ะ หมอก็มีเคล็ดลับนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ต้องฝึกการนับวันตกไข่ เพราะว่าเราต้องมีการวางแผนเนาะสองค่ะ ปรับไลฟ์สไตล์ ปรับอาหาร ปรับวิตามิน ปรับฮอร์โมน เพื่อส่งเสริมคุณภาพของไข่และคุณภาพของสเปิร์มค่ะ และอย่างที่ สาม เรื่องของการลดความเครียดค่ะ อย่างที่ สี่ ค่ะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การทานอาหารที่มีประโยชน์ และที่สำคัญลดน้ำตาล น้ำตาลคือยาพิษค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ ดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินความจำเป็น สูบบุหรี่ต้องลดละเลิกก่อน อย่างน้อยๆก็คือช่วงก่อนที่เราจะ plan ว่าจะมีการตั้งครรภ์สุดท้ายท้ายสุดค่ะ จะมีลูกและท้องอย่างเป็นธรรมชาติก็จะต้องมีเพศสัมพันธ์อย่างมีสติและสม่ำเสมอนะคะ Invest in health, your ultimate wealth.